เออ
เอาคือไอห้าแดกดัก กลัวสิได้เงินเข้ามาแต่ละบาทแต่ละร้อยแต่ละสิบบาทพี่น้องเอ้ยไปเฮ็ดงานจะแม่นเมื่อยคักเมื่อยแน่ ทำงานแต่เช้าฮอดค่ำก็ได้ประมาณสามสี่ร้อยต่อมือ แต่ว่าค่าใช้จ่ายหลายหลายบ่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าผ่อนรถค่าโทรศัพท์ และก็ค่าบัตรเครดิตค่าอินเทอร์เน็ต บัตรเติมเงินและอีกจิปาถะ สบู่ยาสีฟันแปรงสีฟันครีมอาบน้ำโอ๊ย ดังนั้นดังนั้นหาเงินมาได้ก็ต้องประหยัดเงินให้หลายๆเด้อ แต่ว่าพอเงินเดือนออกความโลภก็เกิดครอบงำอยากกิน เค เอฟ ซี เอ็ม เค ซาบูชิ อาหารญี่ปุ่น อยากกินเมดแม่มันสุแนว อยากได้โทรศัพท์ใหม่ อยากได้ memory card อยากได้โน้ตบุ๊กอยากได้นั่นอยากได้นี่ <laughs> แต่ว่าเงินเดือนหมื่นต้นๆ <laughs> สิไปซื้ออีหยังได้ ซื้อได้แน่กะแต่มาม่าสองสามล่างปลากระป๋องสันแล้วแล้วก็ไข่สี่สหาแผง เงินเดือนออกมามือแรก ประมาณมือที่สามที่สี่เมิดอ้อยจ้อย จักหน่อยค่าไฟกะแคดแลดมาค่าน้ำกะแคดแลดมา ฮ่า <laughs> จมไปซื่อๆนั่นล่ะ ฝันดีเด้อพี่น้อง I love you.